น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าคะว่าอาทิตย์ที่แล้วพี่คาเรนก็โชว์ฝีมือทำข้าวตังค่ะ แต่อาทิตย์นี้นะคะ พี่คาเรนก็จะพาน้องๆเนี่ยไปชมสวนสารพัดผลไม้ริมคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ จะมีผลไม้อะไรบ้างก็ต้องไปดูกันค่ะ ออกเรือเลยค่ะพี่ น้องๆคะผักพืชน้ำเนี่ยค่ะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า aquatic plants ค่ะ aquatic ก็คือ A Q U A T I C แล้วก็ plants ค่ะ
พี่คาเรนกำลังพาน้องๆล่องคลองไปเที่ยวสวนผลไม้กันค่ะ สวนนี้กว้างมากๆ จนอาจจะต้องนั่งรถอีแตนชมสวนกันเลยล่ะ
น้องๆ คะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถอีแตนจะไปดูสวนผลไม้กันค่ะ ไปดูกันเลย ที่พี่คาเรนเรียกว่าสวนสารพัดผลไม้ก็คงไม่ผิดค่ะน้องๆ เพราะบนที่ดินพระราชทานเนื้อที่กว่า 200 ไร่แห่งนี้ มีผลไม้ตามฤดูกาลหลายชนิด ทั้งขนุนพันธุ์เหลืองบางเตย และเขียวข้างคด ค่ะน้องๆ คะเห็นขนุนตรงนู้นหรือเปล่าคะ ขนุนภาษาอังกฤษเรียกว่า jackfruit ค่ะ ส่วนส้มโอพันธุ์ดีก็มีเยอะค่ะ แต่ที่เด่นๆก็เห็นจะเป็นพันธุ์ขาวทองดีนี่แหละค่ะ ส้มโอนี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า pomelo ค่ะ P O M E L O pomelo มะม่วงหรือว่าลูกท้อจีนก็มีค่ะน้องๆ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกผล ผลไม้ทั้งหมดรับรองว่าปลอดภัยไร้สารพิษทั้งไร่เลยค่ะ แต่น่าเสียดายจังค่ะที่คาเรนไม่สามารถเก็บลูกมาชิมได้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าลูกขนุนกับส้มโอเนี่ยมันลูกมันใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ต้องอาศัยการปอกเปลือกนานทีเดียวเลยค่ะ แต่พี่คาเรนได้มาเที่ยวชมธรรมชาติแบบใกล้ชิดหรือ close up แบบนี้ พี่คาเรนก็มีความสุขแล้วค่ะ
ว้าว นาข้าวเหลืองอร่ามสวยจริงๆค่ะ นาข้าวหรือ rice field นั่นเอง ดูสิคะ มีหุ่นไล่กาหรือ scarecrow ด้วยค่ะ ขอแอบชิมมะขามหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ ชมสวนผลไม้ทั่วแล้ว เดี๋ยวเราลงเรือไปดูดอกกล้วยไม้สวยๆกันต่อดีกว่าค่ะ ได้ยินมาว่ามีพันธุ์กล้วยไม้ที่แปลกกว่าที่อื่น แถมมีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกกล้วยไม้กันค่ะ จุดสุดท้ายที่พี่คาเร็นจะพาน้องๆมาเที่ยวในวันนี้นะคะ ก็คือที่สวนกล้วยไม้เนี่ยแหละค่ะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า orchid น้องๆคงจะเห็นดอกกล้วยไม้ที่บานสะพรั่งอยู่ข้างหลังคาเร็นใช่ไหมคะ งั้นพี่คาเร็นว่าเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกล้วยไม้นี้กันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยนะคะ ป้าจุกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีอยากจะทราบว่ากล้วยไม้ที่นี่มีพันธุ์อะไรบ้างคะ
ที่นี่ส่วนใหญ่จะเน้นปลูกพวกสายพันธุ์หวายนะ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงบอมโจ แล้วก็จะมีสายพันธุ์ของเราเองที่เป็นสายพันธุ์ที่เราเพาะเนื้อเยื่อของเราเองคือพันธุ์ทัศนี แต่ถ้าพันธุ์ทัศนีจะอยู่ด้านทางโน้นค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้ทัศนีถ้าพูดถึงความแตกต่างมันก็ไม่แตกต่างกันมากกับนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์หวายเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าสีสันเขาจะเข้มกว่าฟอร์มดอกจะกลมกว่าดอกจะใหญ่
ค่ะ
แล้วในกลีบดอกเนี่ยถ้าเกิดเรามองมันจะมีประกายเป็นกำมะหยี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าจุกมากเลยค่ะ ที่ให้ความรู้กับเราค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กล้วยไม้แต่ละพันธุ์ความชอบก็ไม่เหมือนกันค่ะ อย่างกล้วยไม้ป่าชอบสภาพคล้ายๆป่า แดดไม่มากและออกดอกไม่เก่ง แต่กล้วยไม้ตระกูลหวายพวกนี้ชอบอากาศร้อนชื้น แถมยังสามารถออกดอกได้ตลอดปีอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ เที่ยวเชิงเกษตร รับลมเย็นๆ แถมได้ความรู้แบบนี้อีก ถูกใจน้องๆ ทางบ้านหรือเปล่าคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆเมืองอย่างนครปฐมเนี่ยจะมีที่เที่ยวเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายแบบนี้นะคะ เห็นที่พี่คาเรนจะต้องมาพักผ่อนที่นี่บ่อยๆแล้วล่ะค่ะ งั้นเราเจอกันสัปดาห์หน้ากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ